RiderAuto TV สวัสดีครับ RiderAuto TV ครับ วันนี้นะครับ เห็นบิวไดเวอร์อย่างเงี้ยก็ดูแล้วครับ ว่าตอนนี้นะคะเราตัวมารีวิว full bottle นะคะ เป็นความ full bottle เพนกวินกับสเก็ตบอร์ดนะคะ ดูกล่องก็เลยค่ะหน้า นี่เพนกวินสเก็ตบอร์ดแล้วก็หน้า เพนกวินสเก็ตบอร์ดของบิว ข้างๆนี่ ก็นี่ เป็นแบบทั่วไปนะคะ ข้างบน นี่ข้างบนเป็นรูปเพนกวินอย่างนี้ ก็ นี่ วิธีเล่นข้างล่าง นะคะเจอมาแล้วนี่เป็นรูปนี่คือเพนกวินนะคะ นี่ก็คือสเก็ตบอร์ดนะคะ นี่นะคะจะเป็นขวดเพนกวินนะครับข้างบนนะคะเป็นจะหมุนได้นะคะ ข้างหลังจะเป็นโค้ดนะครับเอาไว้เล่นกับเข็มขัดนะครับ อันที่สองครับ จะเป็นสเก็ตบอร์ดสีเขียวนะครับ ข้างบนหมุนได้เหมือนกันข้างหลังเป็นโค้ดเหมือนกัน อย่าชักช้าไปเล่นกันเลย นี่คือเพนกวินนะครับเขย่า บิด บิดนะครับใส่เข้าไปครับ เพนกวิน นะคะแล้วก็นี่ต่อ บิดครับบิดนะครับใส่เข้าไปครับ ออกไปแฉงคิดมากนะ เฮโยเฮจีตื้อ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 นะคะ ไม่ตายกัน ไม่ตาย ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวนี่ครับ เพนกวินสเก็ตบอร์ดนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อย่าลืมกด subscribe ให้น้องออโต้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ RiderAuto TV ครับ ใน YouTube นะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ